ทีมสตาร์เวนเจอร์สประกอบด้วยตัวละครที่หลากหลายและน่าสนใจ ซึ่งแต่ละคนมีบทบาทสำคัญและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ช่วยให้ทีมสามารถเอาชนะอุปสรรคและทำภารกิจได้สำเร็จหนึ่ง กัปตันลีโอเป็นผู้นำทีมที่มีความกล้าหาญและมีประสบการณ์ในการสำรวจอวกาศมากมาย มีความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลสอง ดอกเตอร์เอมิลี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ลึกซึ้งในด้านชีววิทยาและเคมี มีความสามารถพิเศษในการวิเคราะห์ตัวอย่างและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ สาม อีวานเป็นวิศวกรอวกาศที่มีความชำนาญในการซ่อมแซมและดูแลยานอวกาศ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคที่ซับซ้อน สี่ อาร์ ที หุ่นยนต์ที่มีปัญญาประดิษฐ์สูง สามารถประมวลผลข้อมูลได้เร็วและช่วยในการตัดสินใจที่สำคัญ ห้า ซาร่า เป็นนักบินที่มีความสามารถในการควบคุมยานอวกาศได้อย่างแม่นยำและมีปฏิกิริยาที่รวดเร็ว หก มักซ์เป็นสัตว์เลี้ยงของทีมที่มีความสามารถในการตรวจจับสิ่งแปลกปลอมและเตือนภัยให้กับทีม ทีมสตาร์เวนเจอร์สเหล่านี้จะต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและใช้ความสามารถของพวกเขาเพื่อเอาชนะทุกอุปสรรคที่พวกเขาพบในการเดินทางครั้งนี้ พวกเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจกันและกันและทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา นี่คือการผจญภัยที่จะทดสอบทั้งความกล้าหาญและความสามารถในการทำงานร่วมกันของพวกเขา และเป็นการเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลในโลกที่ไม่มีขอบเขตของอวกาศอันกว้างใหญ่ มีเรื่องราวของกลุ่มนักสำรวจที่กล้าหาญซึ่งได้เดินทางข้ามดวงดาวเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในห้วงลึกของจักรวาล พวกเขาคือทีม สตาร์เวนเจอร์ ที่ประกอบไปด้วยนักบินอวกาศที่มีความสามารถ นักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ลึกซึ้ง และหุ่นยนต์ที่มีปัญญาประดิษฐ์สูง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อทีมสตาร์เวนเจอร์ได้รับภารกิจสำคัญในการสำรวจดาวเคราะห์ที่ไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อน ดาวเคราะห์นี้มีชื่อว่า เซนิทา ซึ่งเป็นที่ตั้งของแร่ธาตุลึกลับที่มีพลังงานสูง แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ง่ายดาย เพราะพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพายุอวกาศที่รุนแรง สิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จัก และการทรยศจากภายในทีมทุกตอนของการเดินทางนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้ การค้นพบ และการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทีมสตาร์เวนเจอร์จะต้องใช้ทักษะ ความรู้ และความกล้าหาญของพวกเขาเพื่อเอาชนะทุกอุปสรรคและค้นพบความลับของเซนิทาแต่ที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจและทำงานร่วมกันเป็นทีม นิยายเรื่องนี้จะพาผู้อ่านไปสัมผัสกับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและการเดินทางที่ไม่มีวันลืม มันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณเชื่อว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ในจักรวาลนี้ และทุกความฝันสามารถเป็นจริงได้ ถ้าเรามีความกล้าที่จะตามหามันการเดินทางของทีมสตาร์เวนเจอร์สยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง และดาวเคราะห์เซนิทายังคงเป็นปริศนาที่รอคำตอบในตอนถัดไปของนิยายแนวผจญภัยในอวกาศนี้ ผู้อ่านจะได้พบกับการเปิดเผยที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับดาวเคราะห์ลึกลับนี้ ทีมสตาร์เวนเจอร์จะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา พวกเขาจะต้องใช้ทักษะและความรู้ทั้งหมดที่มีเพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของเซนิทาและค้นพบความลับที่อาจเปลี่ยนแปลงมุมมองของพวกเขาต่อจักรวาล ความลับที่ซ่อนอยู่บนดาวเคราะห์นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับชีวิตและพลังงานในอวกาศ หรืออาจเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่จะช่วยให้การเดินทางข้ามดวงดาวเป็นไปได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร การเดินทางครั้งนี้จะไม่เพียงแต่ท้าทายความสามารถของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังท้าทายจิตวิญญาณและความเชื่อของพวกเขาด้วย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่จะพาคุณไปสู่ขอบเขตใหม่ของจินตนาการ และเตรียมพบกับการเปิดเผยที่จะทำให้คุณต้องตะลึง ติดตามตอนถัดไปของ สตาร์เวนเจอร์ และเปิดประสบการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกของนิยายแนวผจญภัยในอวกาศ